สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ Dragonball Super After ทั้งหลายนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ โกคูกับเบจิต้าได้ฟิวชั่นกันเป็นโกจิต้าเพื่อปะทะกับเจ้าบลีดการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ ใครจะเป็นผู้แพ้และใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ในตอนนี้เรามาดูการต่อสู้ที่โคตรจะดุเดือดกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง หากใครยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง จนถึงตอนปัจจุบันนะครับเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่กด sub ก็กด sub กันด้วยละกันนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลางั้นเราไปรับชมกันเลย หลังจากที่โกคูกับเบจิต้าได้ฟิวชั่นกันดูเหมือนว่าเจ้าบลีชจะตกใจแหละครับเมื่อมีนักรบผู้ใหม่ได้ปรากฏตัวขึ้นแกแกมันเป็นใครกันฟะและเจ้าสองตัวนั้นไปไหนฉันนั่นหรอก็ไม่ใช่โกคูกับเบจิต้าที่แกตามตัวหรอกแต่ฉันก็คือสองบุคคลที่รวมร่างกันและตอนนี้ฉันคือโกจิต้าสุดแสนเท่ยังไงล่ะโกจิต้าหรออย่าบอกนะว่าพวกแกสองคนมันรวมร่างกันได้ด้วยทางด้านคาเบะที่ดูการฟิวชั่นกันของโกคูกับเบจิต้าถึงกับตกใจกับพลังมหาศาลที่เอ่อล้นออกมาจากตัวของโกจิต้าทำไมพลังของอาจารย์ถึงมหาศาลขนาดนี้นี่เน่ะหรอผลของการฟิวชั่นกันได้พลังที่มหาศาลมหาศาลเกินไปแล้วนี่คาเบะอย่าเพิ่งอึ้งไปเอาถั่วเซียนนี้ไปฉันให้นายอีเจ้าบ้านั่นมันรวมร่างกันโดยการฟิวชั่นกันใช่ไหมพลังของมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยแต่พวกแกอย่าหวังไปหน่อยเลยว่าจะสามารถจัดการข้าได้ข้าไม่ยอมหรอกทางด้านโกจิต้านะครับเมื่อมอบถั่วเซียนบางส่วนให้แก่คาเบะแล้วเขาจึงกินถั่วเซียนส่วนที่เหลือนะครับเพื่อเพิ่มพลังของเขาให้กลับมาเป็นดังเดิมเยี่ยมเลยได้กินถั่วเซียนแล้วรู้สึกมีพลังวังชาเหมือนเดิมแล้วเอาล่ะเราจะชนะเจ้านั่นได้อย่างแน่นอนพูดจาอวดดีจริงๆไอ้พวกขี้โกงบังอาจฟิวชั่นกันซะได้ถ้าอย่างนั้นละก็แกเอาไอ้นี่ไปกินหน่อยละกันจงตายไปซะ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าบลีดนะครับมันยังไม่ทันได้โจมตีโกจิต้าใช้ความเร็วของเขาในการนะครับมายับยั้งเจ้าบลีดไว้ได้ทันเวลาพอดีดูเหมือนว่าโกจิต้าเขาจะไม่พอใจนะครับกับการกระทำของเจ้าบลีดตั้งแต่ฆ่าเผ่าพันธุ์ชาวไซย่าแล้วเขานะครับโกรธแค้นเจ้าบลีดเป็นอย่างมากและดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับเจ้าบลีดจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วล่ะครับ โกจิต้าเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาทำการต่อยที่ท้องของเจ้าบลีดอย่างเต็มแรง แกบังอาจบังอาจมากโอ้ยไม่บอกไม่กล่าวขี้เกือบแตกอย่าพูดมากทำสำออยไปหน่อยเลยเอานี่ไปกินซะ โกจิต้าเขายังไม่หยุดเพียงเท่านี้เขารีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับต่อยที่หน้าของเจ้าบลีดอย่างเต็มแรง และต่อด้วยการรัวหมัดอย่างหนักหน่วงนะครับใส่เจ้าบลีดดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าบลีดไม่สามารถตั้งรับการโจมตีของโกจิต้าได้เลยแม้แต่น้อยนิด และปิดฉากการต่อสู้ในการอัปเปอร์คัตใส่เจ้าบลีทเต็มๆคางดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับหน้าตาของเจ้าบลีทเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว คาเบะที่ดูการต่อสู้อยู่ถึงกับตกใจกับพลังที่มหาศาลของโกจิต้าที่สามารถจัดการเจ้าบลีทได้อย่างง่ายดายแข็งแกร่งมากเลยครับอาจารย์โคตรแข็งแกร่งเลยเยี่ยมมากๆเลยครับคุณไม่จำเป็นต้องเป็นซูเปอร์ไซย่าแต่สามารถชนะเจ้านั้นได้แบบง่ายดายเลยครับใจเย็นๆก่อนวัยรุ่นฉันว่านายเนี่ยควรไปจากที่นี่ก่อนนะคาเบะได้เลยครับท่านอาจารย์โกจิต้าคาเบะเมื่อได้รับคำสั่งเขาจึงรีบไปในทันทีดูเหมือนว่าตอนนี้สถานการณ์ของเจ้าบลีทมันจะย่ำแย่แล้วล่ะครับเมื่อโกจิต้านะครับเขาตั้งใจจะเผด็จศึกให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ฉันจะรีบจัดการแกให้เร็วที่สุดฉันไม่อยากใช้ขยะอย่างแกยังอยู่บนจักรวาลใบนี้อีกแกจงหายไปซะไอ้เจ้าบลีทโกจิต้านะครับเขาไม่ประมาทเลยเขาทำการแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูในทันทีและเตรียมใส่ท่า God Big Bang เพื่อเผด็จศึก พลังของโกจิต้าบลูพุ่งไปด้วยความเร็วและแรงดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าบลีทนะครับมันจะไม่สามารถหลบได้แล้วแต่มันทำสิ่งที่พวกเราแทบไม่เชื่อเลยเมื่อมันสามารถต้านทานพลังของโกจิต้าได้โฮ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  เป็นยังไงล่ะหัวเราะหามันดาแกหรือไงแต่ว่ามันน่าเหลือเชื่อเลยนะแกสามารถต้านพลังนั้นได้ใครกันฟลาบอกว่าจะลบค่าทิ้งไปไหนเหรอนี่เหรอพลังที่แกมีอ่อนว่ะทางด้านคาเบะก็ถึงกับตกใจเลยแหละครับเมื่อพลังมหาศาลของโกจิต้าไม่สามารถนะครับจัดการเจ้าบลีทได้เฮ้ยใจเย็นๆก่อนเจ้าบลีทตามเทคนิคแล้วไม่ว่าจะเป็น skill หรือพลังของข้าก็ยังเหนือกว่าแกอยู่นะอย่าได้ใจไปหน่อยเลยทำไมแกดูมั่นใจเหลือเกินว่าแกเนี่ยแข็งแกร่งกว่าข้าแล้วนี่ข้ายังไม่ได้ใช้พลังของข้าเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแกรู้หรือเปล่าก่อนที่แกจะมั่นใจอะไรไปเนี่ยแกช่วยดูก่อนนิดนึงละกันเดี๋ยวจะหน้าแตกหมอไม่รับเย็บซะนะเจ้าเผ่าพันธุ์ชาวเซย่าเอ๋ยแต่ดูเหมือนว่าทางด้านโกจิต้านะครับเขาจะไม่สนใจนะครับสำหรับเจ้าบลีทเลยเอ้าเหรอฉันจำได้แกบอกว่าก่อนหน้านี้แกใช้พลังไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมต่อให้ฉันบวกลบคูณหารดูแล้วพลังของแกก็ยังไม่เทียบเท่าฉันเลยแกเอาอะไรมามั่นใจของแกว่ามีพลังมากกว่าฉันนะไอ้บื้อและฉันจะไม่เล่นๆกับแกเด็ดขาดถึงยังไงก็ตามที่ฉันจะไม่ให้แกแปลงร่างฉันจะยิงพลังเพื่อจบชีวิตแกตอนนี้เลยแกไม่มีโอกาสหรอกในการที่จะไปได้แกร่งกว่านี้แต่ดูเหมือนว่าเจ้าบลีทนะครับมันไม่สนใจนะครับมันเบ่งพลังใส่โกจิต้าและลอยขึ้นไปบนฟ้าใจเย็นๆก่อนการต่อสู้ที่แท้จริงมันจะเริ่มต้นขึ้นต่อจากนี้ต่างหากยา อีบ้าชะมัดยากไม่ทันแล้วเหรอมันจะแปลงร่างที่แท้จริงของมันออกมาแล้วเราต้องรีบปิดศึกมันก่อนก่อนที่มันจะแปลงร่างได้เรามีเวลาอยู่เพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นถ้าเราไม่รีบเราจะแพ้มันได้แน่นอนและทันใดนั้นเองเจ้าบลีทได้แปลงร่างกลายเป็นโกลเด้นบลีทในทันทีเป็นยังไงรู้สึกแปลกใจไหมกับความเป็นสีทองสุดอร่ามงามตาของข้าเป็นยังไงเท่หรือเปล่าอะไรนะสีทองงั้นเหรอโอ้ยเห็นจนเบื่อแล้วจักรวาลของข้าก็มีไอ้เจ้าฟรีเซอร์ก็แปลงได้ ดูเหมือนว่าเจ้าบลีทนะครับจะโกรธนะครับกับการดูถูกนะครับความเป็นสีทองสุดองามรามตาของพี่แกเจ้าบลีทไม่รอช้ามันรีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงเพื่อโจมตีใส่โกจิต้าบลู โกจิต้าสามารถรับหมัดการโจมตีของเจ้าบลีทได้ดูเหมือนว่าตอนนี้โกจิต้านะครับเขาพยายามเร่งการต่อสู้ของเขาให้จบไวที่สุดเพราะเขากลัวว่าโกจิต้าของเขานะครับจะไม่สามารถอยู่ได้นานตามที่เขาต้องการแกจะรีบไปไหนของแกวะการต่อสู้ของเรามันเป็นการต่อสู้ที่ดีไม่ใช่หรอจะเร่งรีบไปไหนข้ายังเพิ่งเริ่มสนุกอยู่เลยหรือว่าแกหรือว่าแกเป็นร่างนี้ได้ไม่นานหรือไงแกมีเวลาจำกัดใช่ไหมฮ่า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 ยี่เริ่มเกลียดเจ้านี่แล้วรู้มากจริงๆเอาหมัดฉันไปกินหน่อยละกัน แต่ดูเหมือนว่าเจ้าบลีทนะครับมันจะทำการสวนกลับโดยการแทงเข่าเข้าที่คางของโกจิต้าอย่างเต็มแรง และมันทำการลอยขึ้นไปบนฟ้าและยิงพลังรัวๆใส่โกจิต้าเพื่อหวังเผด็จศึก และต่อด้วยการยิงพลังมหาศาลซ้ำไปอีกหนึ่งที ดูเหมือนว่าตอนนี้โกจิต้าเขาจะรู้แล้วล่ะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้น่าจะย่ำแย่แล้วฮี่แย่แล้วล่ะสิถ้าเอางี้ไปกินหน่อยอีกละกันก็อดบิ๊กแบงพลังคลื่นเต่า ตอนนี้พลังของเจ้าบลีทกับโกจิต้าต้านกันอยู่บนฟ้ายังไม่รู้ผลแพ้ชนะนะครับเอาแล้วล่ะครับใครจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้แกอย่าหวังไปหน่อยเลยว่าแกจะทำลายล้างโลกใบนี้ได้ฉันไม่ยอมเด็ดขาดมันหมดเวลาสนุกของแกแล้วละมั้งตอนนี้ข้าเหนือกว่าแกแล้วข้าจะเผด็จศึกในการโจมตีแกเองโลกใบนี้ฉันจะจัดการมันเองดราก้อนบอลอะไรฉันไม่สนใจแม่งแล้ว ดูเหมือนว่าตอนนี้โกจิต้าเขาจะเพลี่ยงพล้ำแล้วแต่เขานะครับใช้ไคโอเคนในการตอบโต้กลับไปไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนั้นก็ไคโอเคน แต่ดูเหมือนว่าพลังของโกจิต้านะครับที่เพิ่มเข้าไปมันจะยังไม่เพียงพอในการจัดการเจ้าบลีทได้พลังของทั้งสองคนนะครับได้ระเบิดขึ้นกลางอากาศก่อน โกจิต้ารีบใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตามาที่ด้านหน้าของเจ้าบลีทเพื่อเผด็จศึกให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ แกกลับไปลงนรกของแกซะไอ้เจ้าบลีท แต่เมื่อโกจิต้านะครับเขาจะต่อยอีกหมัดหนึ่งเจ้าบลีทนะครับใช้เข่าของมันในการบล็อกการโจมตีนี้ไว้ และต่อด้วยการใช้หางของมันในการจับแขนของโกจิต้าไว้เพื่อหวังจะรัดโกจิต้านะครับและโจมตีใส่โกจิต้าโกจิต้าไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลย โกจิต้าจึงทำการแก้เกมโดยการยิงพลังแสกหน้าเจ้าบลีทไปเอาแล้วล่ะครับเจ้าบลีทนะครับจะสามารถรับพลังนี้ของโกจิต้าได้หรือไม่หากมันรับไม่ได้แล้วล่ะก็นะครับมันจะต้องตายอย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Dragon Ball Super After นะครับก็ย้ำอีกทีว่าเป็น fan-made นะครับไม่เกี่ยวกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นตอนนี้นะครับความสนุกความมันนะครับก็เจ้มจนมากๆเลยนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับก็ไปกดนะเพราะว่าหากคุณไม่ได้กดติดตามเนี่ยผมว่าพลาดเลยล่ะเพราะตอนนี้ถือว่ามันมากๆเลยและสำหรับใครนะครับที่กดกระดิ่งก็ให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยแล้วกันนะครับใครยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันก็เลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลยผมแปะลิงก์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มี figure โมเดลดราก้อนบอลมานะครับก็ในแฟนเพจผมเลยนะครับถ้าใครชื่นชอบอยากสะสมนะครับก็ไปได้เลยมีของแท้แน่นอนแล้วก็อันนี้เพิ่งออกใหม่ด้วยนะครับฝากไปด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่กดติดตามกันมาวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ